สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีทุกๆท่านนะครับ เจอกันกับน้องไก่อีกแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้นะครับน้องไก่ฝากในทางดีๆไปในทางของน้องบอยนะครับ น้องบอยจัดให้มานะครับ ชุดแน่นๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อยากรู้ว่านะครับน้องบอยจัดในทางอะไรให้พ่อแม่พี่น้องบ้างนะครับ ชุดเน้นๆบ้างนะครับ ก็ มาดูน้องไก่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สำหรับสามตัวบนนะครับน้องบอยจัดให้นะครับมี เลขสองร้อยเก้าสิบเจ็ด ต่อไปนะครับเก้าร้อยเจ็ดสิบสองกับ เจ็ดร้อยเก้าสิบสองนะครับไปในทาง ชุดสามตัวนะครับ ส่วน ชุดสองตัวนะครับมี ซี เอส ขอโทษครับ สี่สิบกับสี่สิบสอง สี่สิบหก สี่สิบแปดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อ่านะครับสำหรับในทางชุดแน่นๆนะครับ ชุดแน่นๆเดือนนี้นะครับน้องบอยจัดให้นะครับมีนี่นะครับตัวนี้นะครับ เก้าร้อยเจ็ดสิบสองนะครับ กับ สองตัวแน่นๆนะครับ ตัวนี้นะครับ สี่สิบสองนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สำหรับในทางวันนี้นะครับก็มีประมาณแค่นี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ว่าชอบในทางของน้องบอยนะครับก็ จัดไปแน่ๆนะครับขอให้มีโชคมีลาภนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นะครับอย่าลืมนะครับว่าชอบในทางนี้นะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลใหม่ๆนะครับ ในทางดีๆจะช่องน้องไก่ป่านะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สำหรับวันนี้นะครับขอลาก่อนนะครับเจอกันในทางคลิปหน้านะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ